ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามา มันกลับไปกลับมาเหรอ
ไม่ไม่
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ผม ไม่ได้เก่งเรื่องหอยหรือว่าชำนาญ ในการเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เป็นผู้เลี้ยงคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเลี้ยงแล้วหอยตายนะครับ ก็เลยหาวิธีการจัดการนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วการตายของหอย ก็เกิดจากน้ำ อากาศอาหารนะฮะ ถ้าเราเลี้ยงในบ่อธรรมชาติ มันก็น่าจะง่ายนะครับแต่ถ้าเราฝืนธรรมชาติ โดยที่เอามาเลี้ยงในบ่อปูนเนี่ย แรกๆต้องมีการตายอยู่แล้วครับเพราะหอยต้องการปรับตัวนะครับ อันนี้ การจัดการน้ำ ผมเลี้ยงแบบธรรมดาโดยที่ยังไม่ใช้น้ำวนเนี่ย อืมอันนี้เจ้าของบ่อ จะเหนื่อยในการดูแลน้ำครับเพราะเสียบ่อยมาก แล้วก็ต้องเปิดน้ำทิ้งทีละบ่อ ทีละบ่อ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ผมสังเกตดูจากการที่เราเปลี่ยนน้ำทุกครั้งที่เราถ่ายน้ำเรารบกวนเขาเนี่ย จะต้องมีการตายเกิดขึ้นครับหอย ก็เลยผมก็คิดวิธีการทำน้ำวนเนี่ย มาใช้ นะครับซึ่งก็ได้ผล หนึ่งเราดูแลจัดการง่ายนะครับ ระยะยาวนะครับเราไม่เหนื่อยนะฮะแล้วน้ำโอกาสเสียแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะมันจะผ่านการกรองจากถ่าน จากอาหินนะครับที่อยู่ในบ่อพักนะครับ เราทำยังไงเปลี่ยนน้ำยังไงถ่ายน้ำยังไง หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ทำยังไงที่เรารบกวนเขาน้อยที่สุดนะครับ ไม่มีการน็อกน้ำไม่มีการ เลยรบกวนเขาเนี่ย การเจริญพันธุ์ก็ก็จะดีครับ คือผมไม่ได้เก่งเรื่องเรื่อง ความรู้เรื่องหอยอะไรมากมากมายครับแต่แค่แนะนำเพื่อนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ จะมาใช้ระบบน้ำวนนะครับ เพื่อ เราดูแลง่ายนะครับ เราจะเลี้ยง แปดเก้าบ่อสิบบ่อเนี่ย เราไม่ต้องไปเปิดทีละบ่อครับเปลี่ยนน้ำเทน้ำทีละบ่อไม่ใช่ครับ ดูแลแค่บ่อพักบ่อเดียวนะครับเปิดแล้วก็นั่งดูไปครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ผมแค่จัดการระบบน้ำได้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นการตายก็ไม่มีให้เห็นนะครับหลังจากที่เราทำระบบน้ำวนนะครับ เพราะระบบน้ำวนมันจะเติมออกซิเจนในน้ำตลอดนะครับน้ำจะมีออกซิเจนตลอดน้ำก็จะมีการหมุนเวียนตลอดเติมออกซิเจนตลอดโอกาสเสียก็แทบไม่มีเลยนะครับ มา เราจะไปเริ่ม การ ถ่ายน้ำในระบบน้ำวนนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะผมดูแล้วน่าจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะน้ำมันยังปกติตลอดแต่สักวันหนึ่งถ้าเราฉุกเฉินที่เราจะต้องเปลี่ยนจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ครับก็กลับมาจากเรื่องตั้งเลือกตั้งด้วยนะครับวันนี้ ก็สายหน่อยนะครับเพื่อนๆไปเลือกกันหรือยังครับมามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อพักนะครับ บ่อพักน้ำ นี่นะครับ ก็จะมีตัวกรองนะครับน้ำก็เวียนเงี้ยโอกาสเสียแทบไม่มีเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องตัด การเชื่อมต่อไปยังบ่อพักนะครับให้หนี ให้น้ำไหลไปทางไหลทิ้งนะครับเปิดน้ำไหลทิ้ง อ่า ลำบากหน่อยครับ ปั๊บ คือผมจะไม่ให้น้ำเข้าบ่อพักแล้วนะครับผมจะปล่อยน้ำที่เสียทิ้งนะสมมติน้ำเสียนะ ผมจะต้องเอาน้ำเสียทิ้งนะครับเออ เสร็จ ผมก็จะ เปิดเสียบปลั๊กครับ ให้ระบบน้ำทำงาน แล้วผมก็จะไปเปิดน้ำประปา ครับตอนนี้ระบบน้ำทำงานแล้วนะครับ เราก็แค่ เอาน้ำประปาเนี่ย เติมเข้าไปในบ่อพักแค่นั้นครับไม่ต้องไปเติมในบ่ออื่น ให้ น้ำที่ไหลทิ้งนะครับเดี๋ยวน้ำจะล้นนะครับ พอน้ำล้นน้ำก็จะทิ้งนะครับ เราก็พยายามดูบ่อน้ำล้นนะเอบ่อพักน้ำนะครับ ให้มัน น้ำไม่เยอะเกินหรือไม่น้อยเกินไป นะครับ ส่วนน้ำ ส่วนน้ำที่ออกจากบ่อนะครับ ก็จะทิ้งนะครับ เห็นไหม น้ำเสียจะจะจะไหลทิ้งนะครับน้ำใหม่จะเติมเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ ปั๊มก็จะดูดเข้า นี้นะครับแล้วก็มาปล่อยในบ่อนะครับ ส่วนน้ำเสีย ก็จะทิ้งนะครับนี่ฮะทิ้งหมดเลยนี่ไหลทิ้งไป ไป อันนี้ หลักการมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ร้อนนะครับร้อนมาก หลักการมันจะมีอยู่ว่า โดยธรรมชาติ น้ำ จะเสียจากข้างล่างนะครับ เน่าเสียจากตะกอนหมักหมมที่อยู่ข้างล่างแล้วเป็นแก๊ส ทำให้น้ำเสียนะครับ หลักการของผมก็คือ เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำคือเราจะดูดจากน้ำข้างใต้ที่น้ำมันเน่าเสียเนี่ย ทิ้งไปก่อน ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นน้ำใหม่ที่เติมเข้าบ่อ บ่อพักน้ำนะครับแล้วก็ดูดขึ้นปั๊มก็จะดูดเข้ามาเติมนะครับเป็นน้ำใหม่นะครับน้ำเก่าก็จะทิ้งอย่างที่เห็นนะครับไหลทิ้งเลยเราถอดทิ้งเลยนะครับเราจะไม่ให้วนเข้าท่อให้เราจะไม่วนให้น้ำมันวนเข้าบ่อพักนะครับ บ่อพักนั่นจะเป็นน้ำใหม่ที่เปิดจากน้ำประปาเข้าไปนะครับแล้วดูดเข้าบ่อ หอยนะครับ น้ำเน่าก็จะทิ้งนะครับ อ่าหลักการก็คือดูดน้ำใต้บ่อแล้วทำยังไงเราจะดูดน้ำจากใต้บ่อได้ครับอ่าน้ำใหม่ขึ้นมาข้างบนบ่อใช่ไหมครับแล้วทำยังไงเราจะดูดจากน้ำใต้บ่อได้นะครับอ่า นี่เลยครับ อ่าแชมป์ส่องเข้าไปดูจะเห็นไหมครับผมจะมี อ่าน้ำจะไหลเข้าอ่าท่อเล็กเห็นไหมครับ มีท่อเล็กอยู่ข้างในเห็นไหมครับน้ำล้นจะไหลจากท่อเล็กนะครับอ่า แล้วทำไมน้ำถึงจากใต้บ่อถึงไหลเข้าท่อเล็กมาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับนี่ ผมจะเจาะ รูนะครับ เพื่อดูดน้ำใต้บ่อนะฮะ แล้วก็เอาดางเขียวอันนี้ผมยังไม่ใส่ดางเขียวนะครับเพื่อป้องกันลูกหอยนะครับที่จะหลุดเล็ดลอดเข้าไปนะครับ ป้องกันลูกหอยที่จะเล็ดลอดเข้าไปนะครับ เวลาน้ำมันล้นท่อนี้ ตัวนี้ก็จะดูดน้ำจากใต้บ่อท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่กันน้ำจากบนบ่อครับเนี่ย น้ำก็จะไหลจาก ดูดจากใต้บ่อเข้ามาล้นข้างบนนะครับอ่ามาดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ น้ำเก่า ก็จะไหลทิ้ง ครับ น้ำใหม่ ก็จะเติม แล้วเปิดไปอย่างเงี้ยครับ น้ำก็จะถ่ายเทจากจากน้ำที่เสียก็จะเป็นน้ำสะอาดเปิดไปเรื่อยๆครับหอย ก็จะไม่ไม่รู้ตัวครับว่าเราเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ มันก็จะทอยกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วหอยเขาจะไม่มีการตกใจการขยายพันธุ์เจริญพันธุ์ก็จะดีครับ ผมทำระบบนี้มาสามเดือนนะครับ เข้าเดือนที่สามแล้วเนี่ย น้ำก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับเห็นไหมน้ำใสไหมครับใสตลอดครับไม่มีเสียหรอกครับเพราะว่าเราเติมออกซิเจนให้เขาตลอดนะครับ การเติมออกซิเจนตลอดดูแลง่ายคือ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำแล้วหอย ไม่น็อกน้ำนะครับ หอยเขาไม่น็อกน้ำเวลาเราเปลี่ยนน้ำนะ แต่ว่าในในความคิดของผมคิดว่าไม่น่าจะได้เปลี่ยนหรอกเพราะว่าดูแล้วมันน้ำมันไม่เสียง่ายๆครับมันมีฟองอยู่ แล้วก็แค่เติมน้ำประปาดูแค่ในบ่อพักนะครับ ปล่อยน้ำประปาเข้าบ่อพักนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำจากบ่อหอยทิ้งนะครับ ประปาเติมใหม่บ่อหอย ทิ้งลงข้างล่างนะครับ อ่าการการทำบ่อหอยบ่อน้ำวนเนี่ยมันจะ มันก็ไม่ยากหรอกครับเราแค่ตัดท่อประปาต่อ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 แค่นั้นเองเสียบเสียบเสียบไม่ต้องติดกาวอะไรหรอกครับเสียบที่เฉยก็อยู่แล้วซื้อมอเตอร์มาใส่เสียบปลั๊กต่อสายยาง เราทำแค่ตอนแรกแค่นี้ครับหลังจากนั้นการจัดการบริหารน้ำ ไม่เหนื่อยเลยครับ แค่ทำเนี้ยเวลาเปลี่ยนน้ำก็ทำแค่นี้เราก็นั่งดูครับแล้วก็ปล่อยน้ำไปเรื่อยๆให้มันทอยน้ำเก่าไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะหายเสียครับน้ำน้ำใหม่ก็จะเข้าแทนที่น้ำเก่านะครับ แต่เชื่อเลยว่าถ้าทำอย่างนี้น้ำน้ำไม่เสียหรอกครับยากอยู่ที่จะเสียสามเดือนแล้วมันของผมยังไม่มีอาการเลยครับ ให้อาหารให้อะไรก็ปกตินะครับไม่มีคราบไขมันนะครับ เปิดทิ้งไว้ครับเปิดไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พัก เวลาก็เปิดใส่ก็อีกเติมก็ไปใหม่ครับแค่นี้เองนะครับ ค่าไฟค่าไฟต่อเดือนของผมไม่เกินสามสิบถึงสี่สิบบาทครับเพราะมอเตอร์มันตัวเล็กนะครับ แต่มอเตอร์ของผมอ่ะ มันแรงดันแค่สองเมตรนะครับแรงดันสองเมตรมอเตอร์ตู้ปลาแรงดันสองเมตรมันใช้ได้เต็มที่แค่เก้าบ่อนะผมทดสอบดูแล้ว เกินนั้นน้ำมันไม่ไม่มีแรงครับไม่มีแรงดันนะ ตัวละสี่ร้อยกว่าบาทครับคุ้มจะตายนะครับกับค่าน้ำประปาที่เราต้องเปลี่ยนแทบจะทุกอาทิตย์นะครับ หรือทุกเดือนนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่มีวิธีการที่ดีกว่านี้ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกนะครับผมก็แค่แนะนำแล้วก็ ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเพื่อนๆนะครับ เผื่อเอาไปลองใช้ดูง่ายครับมันดูแลง่ายครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปขั้นตอนการทำบ่อน้ำวน ผม ได้ลงไว้ในเพจการอีส Channel นะครับบ้านเลี้ยงหอยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆผมก็จะมา จากประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับมาบอกเพื่อนๆมาเล่ากันฟังไม่ได้แนะนำนะครับมาบอกมาเล่าเพื่อเอาเป็น แนวทางในการเลี้ยงนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนท้อผมก็ท้อเหมือนกันครับตอนแรกก็ตายเหมือนกันครับตายเยอะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกหอยเต็มบ่อแล้วครับ ไม่มีตายครับน้ำก็ไม่เสียนะครับ ง่ายนะครับการทำระบบน้ำวนง่ายแล้วก็ อ่ารู้สึกว่าได้ผลนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมหอยไอ้ไข่ไข่หอยเชอรี่ผมทดลองเลี้ยงหลังจากที่ผมใส่เจาะรูให้เป็นระบบน้ำวนครับ เขาแย่งกันไข่เลยครับ <laughs> อากาศดีน้ำดีเขาก็ ทยอยไข่กันนะครับ ก็มีผลนะครับระบบน้ำอากาศไม่มีผลกับเขานะครับ เปิดอย่างนี้น้ำก็จะเติมออกซิเจนตลอดนะครับ น้ำเติมออกซิเจนตลอดนะฮะ ในน้ำก็ หอยที่เขาอยู่ในบ่อ ถ้าเขาสบายดีระบบน้ำดีไม่ไม่มีปัญหาอะไรเขาไม่ค่อยขึ้นมาเกาะที่ขอบบ่อเท่าไหร่นะครับจากสังเกตดูนะฮะ จัดการระบบน้ำได้แล้วไม่มีเลยครับเขาจะอยู่ใต้บ่อกันนะ ครับสำหรับคลิป เปลี่ยนถ่ายนะระบบน้ำวนก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ถามได้นะครับผมยินดีนะครับยินดีให้คำตอบในส่วนที่ผมรู้นะครับ เกินที่ผมรู้ผมก็ไม่สามารถจะตอบได้นะครับ ไม่เหนื่อยครับเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเราก็มานั่งดูครับแล้วก็เปิดให้น้ำมันเวียนน้ำเก่าก็ทิ้งไปนะจนกว่าน้ำจะสะอาดครับไม่ต้องไปทรมานไปรบกวนหอยเขาด้วยนะครับ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติไปนี้เราก็เปลี่ยนน้ำให้เขาไปในตัวเงี้ยครับ สบายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้วันเลือกตั้งด้วยนะครับเพื่อนๆไปเลือกกันหรือยังเอ่ย โอเคสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรใหม่ๆแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากเพจด้วยนะครับขอบคุณครับ